สวัสดีครับผมเซลล์อันจาก AION ศรีนครินทร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัว Aion V ครับ เป็นตัวใหม่ของเราเลย ตอนนี้กำลังฮิตเลย จะแนะนำการขับขี่แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมดประหยัดครับ โหมดประหยัด คือจริงๆตัวรถนะครับ feel เขาอ่ะ จะเหมือนตัว Aion Y Plus เลย แต่ว่า ในตัวการขับขี่เหมือนกัน แต่ว่าตัวโหมดตัวนี้จะ option เยอะกว่า feeling ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่า option ตัวนี้มันจะเหมือน Hyper เอช ที ครับของเราที่เรามีอยู่ เดี๋ยวผมลองขับไปด้านหน้าตรงนี้ นี่ครับอย่างเงี้ยเตือนกันชนด้านหน้าผมก็ยังเปิดไว้อยู่ ตัวนี้ก็จะเตือนได้แม่นมาก แล้วก็ช่วยเบรกให้ด้วยครับแต่ตรงนี้รถจะติดนิดนึง เดี๋ยวเราดูก่อนเนี่ยครับ ตัวกล้องตัวนี้ของเราจะมีกล้องใต้ใต้ท้องรถด้วยนะครับเผื่อเราขับรถไปตกหลุม อะไรเงี้ยหรือว่าออกจากบ้านมีน้องหมาน้องแมว อยู่ใต้ท้องรถอะไรเงี้ยเวลาเราถอยอ่ะอันนี้เราก็จะเห็นหมด อยู่ในโหมดเดี๋ยวผมจะลองในโหมดสปอร์ตเดี๋ยวให้มันโล่งกว่านี้หน่อยนึงก่อน ส่วนตัวพลังงานผมตั้งไว้เป็นตรงกลางครับตัวนี้จะดึงไม่เยอะ ในการขับขี่ตัวสปอร์ตครับพวงมาลัยเขาก็จะหนักขึ้น ถ้าเป็นตัวประหยัดเนี่ยสำหรับผู้หญิงขับเนี่ยครับหรือว่าคุณแม่บ้านซื้อไป ขับใช้งานไปตลาดเนี่ยผมว่าโหมดประหยัดก็เพียงพอครับ แต่ว่าข้างหน้ารถติด ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ feel การขับขี่เหมือน Y Plus เลย แต่ว่าจะมีความนุ่มกว่า Y Plus หน่อยๆ แต่ถ้าเทียบรถในตลาดในราคาที่ใกล้เคียงครับ ตัวนี้ขับดีมากๆ แต่ว่า option ที่เขาให้มาคือเยอะมากๆครับ feel การขับขี่ จะคล้ายกัน แต่ว่า option อ่ะเขาจะเยอะกว่า ตัวนี้จะมีเบาะนวดมาให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้นั่งข้าง อย่างผมตั้งไว้ประมาณนี้ อ่า นวดหลังบนครับประมาณนี้ ส่วนผู้ขับขี่ก็เดี๋ยวเปิด มันจะมีปิดแล้วก็นุ่มนวลแล้วก็มาตรฐานมาตรฐานก็คือกลางๆครับ ส่วนกำลังเนี่ยจะนวดแรง ความนวดที่เขาเคลมไว้ครับ มันจะประมาณกับตัวเก้าอี้นวดที่เราไปซื้อตามห้างมาไว้ที่บ้านเลย ตัวนี้จะสะดวกสบายมากครับ แล้วก็ขับได้เพลินๆเลย ตัวนี้ระยะทางขับขี่ของเขานะครับ จะอยู่ประมาณหกร้อยสองกิโลเมตรครับ วิ่งจริงๆก็ห้าร้อยบวกๆห้าร้อยปลายๆแน่นอน สำหรับลูกค้าที่ชอบแล้วก็สนใจนะครับ ก็ตอนนี้เรามีรถให้ทดลองแล้วครับ เข้ามาที่โชว์รูมที่พัฒนาการได้เลย ตอนนี้เรามีรถให้พร้อมทดลองครับ แล้วก็สามารถจองเป็นโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันที่โชว์รูมได้ครับ บ๊ายบาย